กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่สิบ รหัส สามแปดหนึ่ง บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมะยังภควาพาราณสิยังวิหรติ อิสิปเตนะมิคทเยตระโข ภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปภะชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกา มะสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโปโปทุชานิโกอนะริ โยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลามัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปาสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอัฏฐ อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมโคเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมา สมาสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปาสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังสักกะปริเทวะทุกขโทมะ นสุ ปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยาหังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตระตัตรา ภินันทินีเสยยะทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิรโขมุติ อานาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมโขเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาเยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิ ญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปเหนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิ ญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตัง อิทังทุกขนิโรโธคทามิ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิอิทังทุกขนิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจัน ติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิ วิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภวิ ภวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิยาวกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวัน ติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตวหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมเกสัสสมณพัมมะนิยาปชายะสเทวมานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยโต จักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัน ติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมเกสัสสมณพัมมนิยาปชายะสเทว มนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณจะปนะเมทัสสนังอุทปธิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิถาธิ ฐานิปุนัพภวะภโวติอิทะมะโวจะภควาอันตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตมินจะปนะเวยากรณะ นัสมิงพัญญมาเนอายัสมันโตโกธัญญสะวิช ระชังวีตมะลัง ธัมมจักขุงอุทปทิยังกิจจิ สมุทยธัมมัง สพันตังนิโรธธัมมันติ อัป วัตติเตจะภควาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมานุสาเวสุง เอตัมภควาพาราสียังอิสิปเตนะมิคทเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวติยังสมณเนวะวาธัมมเนนะวาเทเวนะวาวาเร ธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมันติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมานุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวาติงสาเทวาสัทธมานุสาเวสุงตาวาติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมานุสาเวสุงยา มานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตเทวาสัทธมานุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรตีเทวาสัทธมานุสาเวสุงนิมานรตีนังเทวานังสุตวาปร มิตวสวันตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวันตีนังเทว เทวาสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมานุสาเวสุงเอตัมภควาพาราณสียังอิสิปเตนะมิคทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัติยังสมณเนนะวาธัมมเนนะวาเทเวนะวา มาเนนะวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมันติอิติ หะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยวะธัมมะโลกาสัทโธ อะคุคัน คัจฉิ อะยัญจะ ทะสสะหสีโลกัส ธาตุสัมปกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมานาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวาตโกอันโกทัญโยอัญญาสิวาตโกโกทัญโยติอิติหิทังอยัสมโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติ